อายะ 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 อ่ะลูก ลุกมาหวัดดีก่อนลูก หวัดดีครับ หวัดดีครับก่อนดี หวัดดีครับป้าลุงก่อน หวัดดีครับดีๆ สวยๆ งามๆ โอ้ ลูกนี่ นี่บ่ลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับ ผมชื่อการ์ตูนครับ ฝากพี่น้อง FC ด้วยนะครับ ผมชื่อการ์ตูนครับ สวัสดีครับ แขนบ่ทอกันบ่ หึ บ่ลูก แขนบ่ทอกันบ่ อาศัยเบิ่งเต้น เต้น เต้น เบิ่งเต้นให้แม่ๆ เบิ่งลูก เต้น อ่ะ ดึง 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 ดาดี ดึง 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 ตื่นแต่เช้าอะพี่น้อง ก็แบบว่า ต้มกาแฟไว้ละ ต้มน้ำไว้ เพราะว่ามัน ผิดเวลาก็บ่แม่น เพราะว่าเป็นคนตื่นแต่เช้าอยู่แล้ว ขี้เยี่ยวหรือเปล่านี่ ตอนนี้เพิ่นก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเด็กน้อย เพราะว่ามันไห้สองสามเทื่อประมาณตี 1 กว่า แล้วก็มาตี 3 กว่า แล้วก็เกือบ 6 โมงเช้า ข้อยก็เลยว่า เอ้า ไหนๆ ก็ 6 โมงเช้าแล้ว เราตื่นดีกว่า คือจะเปิดร้านให้ผาดีขาย ก่อนเขาจะไปโรงเรียน เพราะเขามีรายได้เพิ่ม ตื่นแต่เช้า สวัสดีก่อนสิลูก อ่ะ สวัสดีก่อนสิลูก อ่ะ คนเก่ง พี่น้อง FC ถามมาลูกใคร ลูกของน้องนุชค่ะ แม่เพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กับพ่อเพิ่น ก็เลยให้อ้ายเลี้ยงตั้งแต่ 5 เดือน 6 เดือน 5 เดือน ตอนนี้ก็กำลังตั้งไข่ละ อีกหน่อยก็ย่างได้ละ เด็กน้อยใหญ่ไวแป๊บเดียว พู้นนะ แม่ถูพื้นเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ ปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อย พี่น้องว่าให้เอาตู้อันมาไว้ทางหน้า ให้มัน บ่ดอกพี่น้อง เอาไว้ด้านข้าง ชิดเข้ามุมดีกว่า เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วร้านค้าแล้วใช่ไหม แล้วก็เนื้อที่เขาบ่เพียงพอ <coughs> แค่นี้เอง ไม่เพียงพอ อีหยังนะลูก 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 อายา อันนี้ ไอ้คนจะเดินเหรอลูก ฮะ มะขามจะหัดเดินเหรอลูก หัดเดินไหม จะหัดเดินไหม พาไปเดินดูวัว พาไปเดินดูเบิ่งงัวกันค่ะ กับแบ้ เช้านี้ผมมาเปิดร้านครับ ผมมาเปิดร้านแต่เช้าเลย ให้พี่น้องมาซื้อของได้เลยนะครับ เอาเงินเฮงเข้าร้านนะ เอาเงินเฮงเข้าร้านครับ ในสิเกียกบัดนี้ เกียกโลดบัด เกียกโลดบัดนี้ ดูแล้ว พุ้นนะ ผาดีตื่นแล้วลูก ผาดีตื่นแล้วลูก อายะ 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 ไปเร็ว ไปเร็ว จะไปไหนเร็ว นะ แนมมึงนะ อ่ะ ไปนู่น ไปนู่น ไปหาแม่แม่สิ ไปสิ อายะ อายะ โอ้ เก่งจังเลย อันนี้ที่ อันผม อายะ อันนี้จับผมเนี่ยไม่เอานะครับ มันเป็นสาร มันไม่ดีนะลูก เด็กน้อยถือแบบยามอุ้มยามได้แขนมันดักแก๊กแก๊กแก๊ก คือจังคือแคลเซียมเด็กน้อย มึงแม่จะนวดให้ ยามมื้อเช้าก็ดัดแข้งดัดขา นี่อยู่ อ่ะ ดัดแข้งดัดขาลูกก่อน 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 ดัดแข้งดัดขา อ่ะ ดัดแข้งดัดขาคนหน่อยสิ เออ แม่ดัดแข้งดัดขาไปเลย เออ ดัดแข้งดัดขาสิ ไป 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 ไอ้ยะ มาให้แม่หอมเดี๋ยวนี้ มาให้แม่หอมเดี๋ยวนี้ มาให้แม่หอมก่อน พี่น้องมึงบ่ให้หอม เบิ่งบ่ให้หอม เบิ่ง เบิ่งพุ่นนะ จะควมคือหยัง มาให้แม่หอมก่อนเดี๋ยวนี้ เบิ่งสิลองกลับละ มาให้แม่หอมก่อนเดี๋ยวนี้ มาให้แม่หอมก่อน พุ่นนะ พุ่นนะ เอามาให้แม่หอมก่อนติล่ะ บ่ให้แม่หอมแล้วแม่จะไปชงนมให้ยังไงนี่ฮะ เนี่ย พลิกหน้าพลิกนี่คือ มาให้แม่หอมก่อน ไหนหันหน้าดูสิ อ้าว แงกหนีแล้วพี่น้อง มาให้แม่หอมก่อน อ้ยา อภิเลอดีวะ ใครวะ หน้าตาข้าวเม่าเหมือนนกข้าวแมวเลย มาให้แม่หอมก่อน ไป เอาหอมแม่ก่อน หอมแม่ก่อน ถ้างั้นแม่ไม่ไปชงนมให้แล้ว กินหรือเปล่านม ฮะ อ่ะ แม่หอมก่อนแล้ว แม่หอมก่อน อ่ะ แม่หอมก่อน แม่หอมก่อน ให้ลูก แม่หอมก่อนนะ ไป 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 แม่พาไปดูไก่ดูนกปะ พาไปดูไก่ดูนกปะ อายอ เช้านี้ผมเปิดร้านแล้ว ผมเปิดร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟตู้ก่อน
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
เดี๋ยวมันสิตก
โอ้ ชงกาแฟให้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะไปล้างหน้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
น่ารักมากเลย เอา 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 เบเบ้จะไปล้างหน้าก่อนไหว้พระ มื้อวานนี่อาบน้ำแต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้ออกไปข้างนอกซ้ำ ตลาดตะลี่ก็บ่ได้ไป คันแม่นอยู่ไทยไปมื้อหนึ่ง 30 เที่ย ชงกาแฟมาให้กิน อะไรลูก เดี๋ยวก็ชงกาแฟ ของแม่กาแฟมาก่อน เดี๋ยวพ่อเอานมมาให้หนู หนูใจเย็นๆ หนูรอตามคิว หนูอย่างงอแงนะลูกนะ นะ หนูไม่มีช้อยนะลูก รู้หรือเปล่า หนูไม่มีตัวเลือกนะ หนูต้องอยู่กับแม่อย่างเดียวนะลูกนะ เข้าใจ เขาล้างหน้า เขาชงนมมาให้อยู่ เขาเจอ understand understand <laughs> เอาละงงละ ลูกข้อย อันนี้ เออ มันแกล้งซื่อได้พี่น้อง มันแกล้งซื่อได้นี่ เบเบ้ เบเบ้ เดี๋ยวเบเบ้มาลูก เดี๋ยวเบเบ้กับผาดีมาลูก ผาดีอาบน้ำแต่งตัว เตรียมพร้อมจะกินข้าวไปโรงเรียนนะคะ ส่วนหนูนี่ค่ะ หนูนี่ค่ะ เขาจะส่งหนูเข้าโรงเรียนแล้วรู้ไหมคะ ปี 2 ปีเนี่ย เออ นี่ไง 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 แม่ก็พามาอยู่นี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ทุกการติดตาม เดี๋ยวน้องก้อยไปส่งนม อุ้มเพิ่นไปส่งนม แล้วก็เปิดการ์ตูนให้เพิ่นเบิ่งก่อน ชงกาแฟให้น่ารักจังเลยนะ เมียจ่มตั๊วพี่น้อง เฮ็ดอีหยังบ่ได้ดังใจ บ่กระตือรือร้น บ่อยากได้อยากดี ก็เลยว่า เอามา มา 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 แม่ปิดคลิปแล้วลูก แม่ปิดคลิปแล้วลูก บ่นใหญ่เลยเนี่ย อู้แม่ อู้แม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง